สวัสดีค่ะคนวันเสาร์ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดวงชะตาของคนวันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นต้องย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะรับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางค่ะเอาไว้เตือนสติตัวเองสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะเป็นตัวแทน สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง โอเค มาดูหน้าไพ่กันสักนิดหนึ่งนะคะมาดูกันโอ้โห จะเครียดอะไรนักหนาเนาะเอ้ยคนวันเสาร์นะคะอ่ะตนุกดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะเราเห็นหน้าไพ่เรียบร้อยแล้วเรามาเจาะลึกกันตั้งแต่ใบแรกตายแล้วคนวันเสาร์เครียดอะไรอีกแล้วเครียดเรื่องชีวิตใช่ไหมนะคะพอดูแล้วน่าจะเครียดเรื่องชีวิตอะดูสินะคะแปลว่าในช่วงของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยสิ่งที่คนวันเสาร์เนี่ยมีความรู้สึกวิตกกังวลมากที่สุดก็คือในเรื่องของการวางแผนอนาคต หมายถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของชีวิตมันเลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นเดือนนึงที่ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองไอ้คำว่ากดดันเนี่ยมันมองได้สองมุมนะถ้าเกิดเรามองในแง่ดีอะปิ๊งมองว่ามันก็คือเป็นการเตรียมการเป็นการวางแผนอย่าไปมองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราแบบเออคาดหวังอะไรไว้แบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเรื่องที่มันไม่ดีนะถ้าเกิดเรามองบางอย่างให้มันเป็นแบบดูแล้วก็คือเป็นด้านลบแต่เราเอาด้านลบตรงนั้นมาเป็นพลังนะคะทำให้ตัวเราเองเนี่ยวางแผนมากขึ้นหรือว่าเวลาตอนที่เราทำอะไรเนี่ยเรามีสติกับการทำสิ่งนั้นมากขึ้นนะปิ๊งก็มองว่าเป็นข้อดีนะคะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ต้องวางแผนดีๆสำหรับคนที่มีความคิดที่อยากจะออกรถใหม่นะคะหรือว่าอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ทำอะไรเพิ่มเติมแบบนี้เพราะว่าตำแหน่งปุตตะมันขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะปุตตะเนี่ยเกี่ยวกับการได้สิ่งใหม่แล้วมันขึ้นมาคำว่าจบเนี่ย มองนะแนวโน้มนะที่มันจะได้เยอะมากที่สุดเนี่ยบ้านอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเกิดบ้านอาจจะได้เป็นบ้านมือสองแต่มีแนวโน้มที่จะได้รถนะคะอาจจะได้แบบโปรดีโปรถูกใจเลยนะคะทีนี้จะเป็นแบบไหนล่ะก็กลัวว่าจะห้ามใจไม่ไหวเพราะไพ่มันขึ้นมาถามว่าถ้ามีแล้วมันดีขึ้นไหมอ่ะมันก็ดีขึ้นจริงๆนะคะเพราะขึ้นคำว่าจบการศึกษาหมายถึงอะไรคุณอาจจะได้ทรัพย์สินได้สิ่งของที่คุณรอคอยมานานแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นรถในฝันบ้านในฝันหรือว่าเป็นสิ่งของใดสิ่งของหนึ่งที่เป็นสิ่งของที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณใฝ่ฝันและก็คุณอยากมีมานานนะคะซึ่งอันนี้มันก็มองในแง่ดีในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของสิ่งของนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของแบบการคำนวณค่าใช้จ่ายดีๆนั่นเองค่ะส่วนนะคะเกณฑ์ที่จะโดดเด่นนะมองว่าสำหรับคนวันเสาร์เองเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะศึกษาต่อหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมพูดง่ายๆว่าหาความรู้ให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมพอถึงเวลาจริงๆเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะมันเหมือนกับทำทำหยุดหยุดแบบนี้เพราะว่าเราก็จะมีในเรื่องของภาระนะคะหรือว่าเรื่องอื่นๆเยอะแยะแต่มองว่าในช่วงต้นเดือนนะช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนี่แหละนะคุณก็จะมีการวางแผนอย่างเด่นชัดมากเลยว่าอยากจะเห็นตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ในปีนี้เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณวางแผนเอาไว้ว่าจะเรียนอะไรบ้างพูดง่ายๆว่าเกณฑ์การศึกษาเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะแต่ว่าในเรื่องของงานอาจจะยังหนักใจอยู่บ้างค่ะ ตำแหน่งกัมมะนะคะบทคำว่าเงินใต้โต๊ะ มันจะมีในเรื่องของนัยยะหรือว่าการมองเนี่ยปิ๊งมองว่าสามารถมองได้สองมุมถ้าเกิดคนที่ ทำงานนะคะทำงานเกี่ยวกับตัวเลขนะคะบัญชีการเงินแบบนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะคะหรือให้ระมัดระวังคนที่เขาจะให้เราทำอะไรที่มันผิดอะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยหรือบางทีเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันผิดแล้วเรายอมทำตามเขาเนี่ยก็ต้องระวังนะมันจะมีปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นมาซึ่งปัญหาเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็จะมาวกมาเข้าที่เราด้วยแล้วดูสิตำแหน่งวินาศเนี่ยมันขึ้นมาว่าขาดอิสรภาพฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยอย่าชะล่าใจนะคะสำหรับคนที่ทำเกี่ยวข้องตามนี้แล้วก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็ ต้องหลีกเลี่ยงนะถ้าเกิดสมมติใครที่ทำอะไรถูกต้องเนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ยังถือว่าทำได้สบายๆแต่ถ้าเกิดใครที่แบบทำเป็นลักษณะมันก็อาจจะแบบเอ่อมีความเทาๆหน่อยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการแบบขายของแบบนี้บางทีอาจจะเป็นขายของมือสองหรืออะไรก็ได้หรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของความสุ่มเสี่ยงที่มันจะผิดกฎหมายโดยการที่คุณไม่ได้ตั้งใจอ่ะอันนี้แบบเนี้ยคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคือสิ่งเกิดขึ้นในเรื่องของงานนะวินาศขึ้นมาชัดเจนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งอริเนี่ยอริเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคำว่าไอเดียความคิดคือไอเดียความคิดอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มันผ่านไปได้หรือบางทีคุณฟังคนอื่นมากเกินไปแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเออทำไปเถอะไม่มีปัญหาหรอกอะไรแบบเนี้ยอย่าไปเสี่ยงเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยอริมันจะหมายถึงอุปสรรคหมายถึงว่ามันอาจจะมี ปัญหานะคะให้มาแก้ไขสืบเนื่องมาจากการที่คุณตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดไปถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้แต่ถามว่าจริงๆนะใครมันอยากจะมีปัญหานะเกี่ยวข้องกับคดีความเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายตั้งแต่เดือนแรกของปีนะคะแล้วก็มองในอีกมุมหนึ่งนะมันจะมีความโชคดีตรงที่ว่าสำหรับคนที่อยากจะทำบัตรเครดิตหรือว่ากู้แบงก์แบบเนี้ย มีโอกาสที่จะผ่านไหมมีโอกาสที่จะผ่านแต่อาจจะต้องมีการเชื่อมโยงหรือว่าแสดงในเรื่องของแบบตัวตนนะคะในที่อยู่ที่ทำงานของเราบางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะกู้อยากจะทำอะไรที่มันต่อยอดเพิ่มเติมแบบนี้ก็มีแนวโน้มเป็นแบบนั้นนะคะช่วงแรกในเรื่องของการทำธุรกรรมอาจจะติดขัดไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะนะคะทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของงานเนี่ยปิ๊งมองว่าก็เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังกันไปนะคะแต่ขอให้สบายใจได้ว่าอย่างน้อยตำแหน่งที่มันดีแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางบวกก็คือตำแหน่งกระดุมพระเอาจริงๆนะเดือนนี้เนี่ยไม่ได้แย่นะคะไม่ได้มีในเรื่องของการเงินที่จะมาติดขัดแต่สิ่งที่มันแย่แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะคิดมากหรือวิตกกังวลเนี่ยมันก็คือในเรื่องของความคาดหวังการอยากได้การมีกิเลสนะ <laughs> คือคนวันเสาร์พอมีเงินหน่อยนะคุณจะเริ่มใช้เงินแต่ไอการใช้เงินของคุณนะปิ๊งเข้าใจว่าคุณจะไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายคุณจะเป็นการใช้โดยการที่เป็นสิ่งที่คุณวางแผนมานานแล้วนะคะแต่คำว่าบนบานศาลกล่าวแล้วก็เป็นดาวเกตบางครั้งมันก็จะจ่ายไปกับในเรื่องของอะไรที่แบบมันเกินความจำเป็นนะมากไปสักนิดหนึ่งนะคะการได้มาการให้รางวัลตัวเองดีค่ะแต่ต้องอยู่ในขอบเขตนะที่แบบมันพอดีพอเหมาะด้วยนะอย่าลืมว่าคนวันเสาร์เองเนี่ยคือเวลาตอนที่ชีวิตคุณรุ่งเนี่ยมันก็จะรุ่งสุดขีดแต่ว่าช่วงที่แบบมันตกต่ำหรือมีปัญหาเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยคุณได้เลยแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหยิ่งนะมีความหยิ่งแล้วก็มีความแบบทะนงในตัวเองคือไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครเท่าไหร่นะคะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าต้องวางแผนนะคะในเรื่องของการเงินดีๆแต่มีเกณฑ์แน่นอนนะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะเสียเงินไปเกี่ยวกับในเรื่องของการเที่ยวต่างประเทศด้วยบางคนอาจจะไม่ได้ไปนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจจะไปต่างประเทศเลยแต่ครั้งนี้คุณอาจจะมีความคิดว่าเออไหนลองไปต่างประเทศสิอ่าอาจจะเป็นประเทศจีนประเทศฮ่องกงแบบนี้เอาประเทศที่แบบไม่ได้ไกลจากเรามากอาจจะเป็นการไหว้เพื่อที่จะเสริมนะคะในเรื่องของเอ่อชีวิตนะหรือว่าในเรื่องของภาพรวมต่างๆก็ได้นะคะก็ขึ้นมาว่ามีเกณฑ์ที่เสียเงินแบบนั้นนะคะแล้วก็ตำแหน่งสุภะเนี่ยปิ๊งมองว่าความรุ่งเรืองอย่างที่บอกคำว่าปั้นดินเป็นดาวเนี่ยแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับไพ่ใบนี้นะคะมันจะหมายถึงในเรื่องของการปฏิบัติการทำต่อเนื่องฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เหมือนกับว่ามีความเชื่อในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไปก็ไม่ค่อยเห็นผลทำไปก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่แต่คำว่าปั้นดินเป็นดาวเนี่ยมันเหมือนกับคุณสะสมคุณหยอดเงินลงไปกระปุกเรื่อยๆนะคะมันจะเริ่มเห็นผลแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวคนวันเสาร์เองเนี่ยเป็นคนที่ดวงแข็ง คุณน่ะมีในเรื่องของพื้นดวงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงคุณเนี่ยแข็งอยู่แล้วแต่มันจะดีกว่าไหมกับการที่คุณเนี่ยจะสะสมเสบียงบุญเอาไว้นะคะคำว่าเสบียงบุญที่คุณทำได้แล้วก็เป็นสิริมงคลที่เสริมกับตัวคุณเองได้ตลอดเลยก็หนีไม่พ้นการสวดมนต์การนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่มีโอกาสในเรื่องของการคิดวางแผนที่จะไปปฏิบัติธรรมหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเพิ่มเติมแบบนี้ก็ดีมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทำบุญนะอยากจะเสริมในช่วงนี้ปิ๊งก็มองว่าให้เป็นในเรื่องของอาคารสถานที่อาจจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นวัดวาอารามโบสถ์ต่างๆที่เขามีการบูรณะใหม่ๆอันนี้ลองทำได้เลยละกันนะคะส่วนการทำบุญอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะคำว่าวานอนได้แก้วเนี่ยปิ๊งมองว่ามันมีสิ่งของมีค่าหรือว่าพูดง่ายๆว่าคุณมีของดีอยู่กับในตัวแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะให้คุณสละหรือคุณละอะไรบางอย่างก็เน้นไปในเรื่องของการบริจาค บริจาคเงินนะคะจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้เป็นยอดเงินที่คุณไม่ได้คิดมากกับการจ่ายไปบางคนอาจจะบริจาควันละบาทก็ได้วันละสองบาทสามบาทเอาที่คุณสะดวกเลยแต่ขออย่างเดียวคุณอย่าไปคิดถึงเงินนั้นนะคะเอาบริจาคโดยที่ไม่ต้องคิดมากอันนี้มันก็จะเป็นการสะสมบุญไปอีกแบบนึงนะคะเพราะปิ๊งบอกแล้วว่าสิ่งที่มันจะแก้ไขแล้วก็ทำได้ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการปฏิบัติของตัวคุณนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะตำแหน่งสาชะนะพูดถึงมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนไหมในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนแล้วก็คำว่าคิดการใหญ่ก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีการพูดคุยปรึกษาในเรื่องของธุรกิจกับเพื่อนนะคะหรือว่ากับคนที่เรารู้จักนะคะหรือมีการคุยกันในเรื่องของโปรเจกต์ถามว่ามีแนวโน้มที่จะทำธุรกิจด้วยกันไหมมีแนวโน้มที่จะทำธุรกิจด้วยกันแต่ว่าธุรกิจครั้งนี้มันเหมือนกับว่าจะเป็นการแบ่งหน้าที่ชัดเจนเหมือนกับว่าคุณจะรู้ว่าคุณทำส่วนไหนแล้วคุณได้อะไรส่วนเพื่อนของคุณน่ะเพื่อนของคุณก็จะรู้ว่าเขาต้องทำส่วนไหนและทำยังไงเขาถึงจะได้นะอย่างที่เขาต้องการคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นการทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนจะเป็นอะไรที่มันลงตัวเพราะมันเหมือนกับว่าคุยกันแล้วเข้าใจซึ่งหายากนะนะคะสำหรับคนวันเสาร์เพราะว่าโดยปกติธรรมชาติแล้วคนวันเสาร์เนี่ยจะมีความเป็นผู้นำสูงเวลาคิดจะทำอะไรกับใครเนี่ยมันมักจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราแบ่งสรรปันส่วนเราจัดบริหารอย่างดีตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไปก็สามารถที่จะทำได้สบายๆนะคะไพ่ขึ้นมาว่าสนับสนุนแต่ว่าคำว่าคิดการใหญ่แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปิ๊งมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการค้าขายการทำอะไรออนไลน์หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือตำแหน่งพันธุ อืมโอเคตำแหน่งพันธุขึ้นมานะคะคำว่ามนต์ดำต้องระวังนะถ้าเกิดเป็นแบบนี้อ่ะมองว่าที่บ้าน ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังแล้วกันนะผู้ใหญ่ที่บ้านแต่ว่าถ้าเกิดลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยปิ๊งมองว่า น่าจะมีปัญหานะถ้าเกิดสุขภาพอาจจะเป็นปัญหาที่เพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการแบบอยู่อาศัยแบบนี้คำว่าดินน้ำลมไฟมันจะหมายถึงให้ระวังในเรื่องของอุปกรณ์นะคะพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแบบนี้อาจจะมีการช็อตอาจจะมีการมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำประกันมานานหรือยังไม่ได้ทำเนี่ยที่เกี่ยวกับบ้านนะทำไว้เลยนะแก้เคสเสริมดวงกันไปเพราะจริงๆมันไม่ได้แพงนะคะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ยังคงมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องอยู่เสมอนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราก็ปล่อยมือจากเขาไม่ได้ถึงแม้ตัวเราเองเนี่ยคิดอยากจะปล่อยอยากจะให้เขาใช้ชีวิตด้วยตัวเองแต่เอาจริงๆมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายิ่งปล่อยเนี่ยคนที่เขาเป็นแบบบริวารเราคนที่เขาอยู่กับเราแบบเนี้ยเขาจะยิ่งใช้ชีวิตเละเทะมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นดวงของคนที่ต้องโอบอุ้มชาวบ้านเขา มีความเป็นเดอะแบกมีความเป็นผู้นำสูงนะคะมองในแง่ดีมันก็เป็นความเก่งนะคะความเก่งของเรานี่แหละไม่เป็นไรนะคะส่วนตำแหน่งที่อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะมีปัญหากันอยู่บ้างก็คือตำแหน่งความรักนะคะคราวนี้ความรัก จะมีปัญหาเพราะขึ้นคำว่าบังคับกดขี่นะคำว่าบังคับกดขี่ถ้าเกิดคนที่มีแฟนแล้วแบบนี้นะคะมีแฟนแล้วมีคู่แล้วแบบนี้หรือแต่งงานแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยมันเหมือนกับเขาพยายามที่จะตีกรอบเราเขาพยายามที่จะบังคับเราเขาพยายามที่จะกดดันเราให้เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังให้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ ถามว่าเรายอมไหมไพ่ก็ยังขึ้นมาว่าเรายอมแต่การยอมครั้งเนี้ยมันเป็นในเรื่องของการยอมเพื่อที่หลีกเลี่ยงปัญหาหรือตัวเราเองเนี่ยไม่อยากให้ ตัวเขาเนี่ยรู้สึกแย่นะคะมันเลยกลายเป็นว่าตัวเราพยายามที่จะปรับปรุงตัวแต่ในระหว่างเดียวกันมันเหมือนกับว่าพอยิ่งปรับตัวคุณยิ่งพยายามแก้ไขคุณยิ่งพยายามที่จะอยากให้ตัวเองอ่ะเป็นคนดีมากขึ้นมันเหมือนกับเขาก็แบบยิ่งได้ใจอ่ะแล้วจนบางครั้งคุณก็กลายเป็นว่า บางทีคุณทนไม่ไหวนะเหมือนกับคุณเก็บเก็บเก็บมานะแบบไม่ใช่แบบมีเรื่องนึงแล้วคุณระเบิดเลยนะนิสัยคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณจะเก็บมาเรื่อยๆเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามอย่างเงี้ยพอครบสิบปุ๊บก็ระเบิดตุ้มทีหนึ่งเนี่ยก็จะมีคำพูดรุนแรงออกไปก็จะเป็นการทะเลาะแบบนี้ฉะนั้นปิ๊งมองว่าก็ต้องคุยกันแบบจริงจังนะนะคะคนวันเสาร์เองเนี่ยไม่ชอบในเรื่องของการกดดันไม่ชอบในเรื่องของการแบบ ถูกบีบบังคับอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่นะคุณปล่อยให้เขาเป็นอิสระเนี่ยเขาจะยิ่งให้เกียรติคุณนะคะอันนี้ก็ต้องแบบพยายามรู้ใจด้วยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนวันเสาร์เขาเก็บอาการเก่งอ่ะเออจะไปโทษแบบคู่หรือคนอยู่ข้างๆก็ไม่ได้นะคะคราวนี้มาดูคนโสดกันสักหน่อยนึงนะคะสำหรับสถานะคนโสดนะอ่ะเป็นยังไงบ้างจะมีใครเข้ามาไหม ทำไมมันไม่มีเลยล่ะ เออ อย่าล้ำเส้นนะคะ มัวเมาความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด นี่ละจ้า เขาถึงพูดว่าเป็นโค้ชมาตลอดนะคะ หมายถึงอะไรเป็นแบบคนชี้แนะ เป็นที่ปรึกษาคนนั่นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้โห มาเลยรู้หมด แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองเอาตัวเองไม่รอดนะคะ ฉะนั้นคนที่อยากจะหวังว่าจะเจอรักแท้ในเดือนนี้ก็ยังคงที่จะยากอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเราเองบางครั้งอาจจะคิดเยอะมากเกินไปนะ คือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมันจะหมายถึงคนที่แบบมีทฤษฎีเยอะอะ พอเรามีทฤษฎีเยอะเราจะแบบไปจีบใครไปอะไร มันก็ดูจะแบบหยั่งเชิงซะเหลือเกินนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะแบบสนใจใครแล้วไม่กล้าแสดงออกนะ จนกลายเป็นว่าคนนั้นเนี่ยเขาก็มีแฟนแล้ว ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะชอบใครสักคนนึง แต่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะคบหากันได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วนั่นเอง ทีนี้มันก็จะจดจ้องๆกันไปเลยทำให้คุณยังโสดอยู่นะคะ แต่มองในมุมนึง ถ้าเกิดคุณ คิดอยากจะลุยหรือว่าอยากจะเริ่มต้นอยากจะจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ไง เห็นไหมไพ่มันก็ขึ้นมาว่าเป็นแนวโน้มดี อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดเยอะนะคะ ปิ๊งบอกเสมอเลยว่าเวลาตอนที่คุณลุยแล้วจะไปจีบใครเนี่ย คือมันไม่มีอะไรเลย มันเท่าทุนต่อให้เขาไม่ชอบเรา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองหรือไม่ลุยหน้าไปอะของสิ่งของที่คุณมีหรือสิ่งของที่คุณต้องการจริงๆเนี่ยนะคะ ที่คุณเห็นมาตลอดเนี่ยอาจจะถูกคนอื่นเนี่ยแย่งไปได้ด้วยความที่ลีลาแล้วก็ชักช้าคิดเยอะของคุณเนี่ยแหละนะคะอ่ะอันนี้เตือนไว้นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะที่เราจะมาดูเพิ่มเติมกันอ่าก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ มาดูตำแหน่งมรณะกันสักหน่อย สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพให้ระวังนะ เกี่ยวกับภูมิแพ้เกี่ยวกับไซนัสนะคะ อันนี้จะมีเกิดขึ้นมาบ่อยๆแน่นอน แล้วก็รวมถึงในเรื่องของอาการเป็นหวัดด้วย ถ้าเกิดใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแบบนี้อาจจะมีน้ำมูกไหลคันจมูกบ่อยๆนะคะ แพ้อากาศแบบนี้เกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ เกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม เกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังนะ สัตว์เลี้ยงนะ อาจจะสร้างแผลกับเรา ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นทาสหมาทาสแมวก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ น้องอาจจะเล่นกับเราเกินไปนะคะ รุนแรงเกินไปจนทำให้เกิดแผล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะ ส่วนตำแหน่งลาภะนะ เกี่ยวกับโชคลาภมีไหม มีแน่นอน <laughs> ไพ่ขึ้นมาคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักด้วยนะคะ มีโอกาสอะที่จะได้แบบโชคลาภอย่างที่ใจต้องการ มีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วมันได้ผลนะคะ ทีนี้โชคลาภจะมาจากไหนนะ จะมาจากตัวเราเองแหละ แต่มันเหมือนกับว่าอาจจะได้ซื้อหรืออาจจะได้ลุ้นนะคะ ลอตเตอรี่แบบที่แบบคุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะคะ แล้วแบบเจอพอดีแล้วแบบเฮ้ยมันเจอเลขที่ชอบเลขที่ใช่นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ ตัวคุณมองมีความรู้สึกว่าถูกชะตากับเลขไหนมากที่สุดก็ลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเป็นปิ๊งนะ ปิ๊งจะใช้เป็นในเรื่องของเลขพศเกิดของตัวเองค่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ส่วนไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะ ปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมดก็คือสามใบ เดี๋ยวจะมาแยกกันนะคะ เป็นเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะคะ ดูกันค่ะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด หก นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เลขเด่นคือ สี่ เจ็ด หก ส่วนเลขรองนะคะ ก็คือมีเลขเก้าและเลขห้านั่นเองค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ สำหรับคนวันเสาร์ค่ะ ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ถูกอกถูกใจ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปง่ายๆค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ